สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคาหนังคาข่าวในช่วงสัมภาษณ์คนดังกับผมนุ้ยเชิญยิ้มนะครับและวันนี้ผมนั่งอยู่กับ ผู้ที่เรียกว่าเป็นคนดังในโซเชียลนะครับสมัยก่อนนี้เป็นคนที่หน้าตาหล่อนะครับแต่ไปทำศัลยกรรมมาทำให้เขาต้องมาเป็นดาวน์ซินโดรมนะฮะวันนี้ผมนั่งอยู่กับเขาแล้วนะฮะสองท่านด้วยกันนะฮะที่มาด้วยกันนะครับท่านแรกนะครับคุณสายัณห์ บิ๊กโจ๊กครับสวัสดีครับ
เออคือ
อีกท่านหนึ่งนะครับเป็น ผู้ที่นำพาคุณสายัณมาในรายการนี้นะครับคุณกระต่ายทองเชิญยิ้มครับสวัสดีครับ
ครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับผม
ต้องถามความเป็นมาเป็นไปก่อนนะฮะ
ครับ
นี่จะเรียกเขาว่าอะไรดี
ชื่อสายันฮะ
ชื่อสายัน
ครับผม
ครับ
แต่ก่อนชื่อเปิ้ล
ไม่ได้เชื่อไม่ได้
แต่ก่อนเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่หล่อมาก
ศัลยกรรมที่ทำเนี่ยมันการฉีดเข้าเส้นประสาท
ครับ
พอฉีดเข้าเส้นประสาทเสร็จปั๊บไปโดนเส้นประสาทใหญ่เข้ามันเลยเกิดการพลิกแพลงในสมองฮะ
อ่า ครับเรียกว่า
ทำให้ใบหน้าเขาเป็นอย่างนี้มันจะหดตัว
คุณผู้ชมครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยฮะได้เห็นกันชัดๆว่าก่อนทำกับหลังทำมันเกิดผลอะไรต่างกันแค่ไหน
ครับ ครับ
นะครับนี่เป็นรูปเก่าของคุณสายัณห์บิ๊กโจ๊กนะฮะ
เขาจะดู
คุณจำรูปของคุณตัวเองได้ไหมไม่ใช่คุณไหม
เอ อไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาจำหน้าเขาไม่
เขาจำไม่ได้ฮะหลังจากที่เส้นประสาทเขาเสียเขาเสื่อมนะฮะ
ฮะ
เส้นประสาทเขาเสื่อมก็เลยจำรูปตัวเองไม่ได้
อะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจไปทำศัลยกรรมหน้าแบบนี้
คือไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ญี่ปุ่นเกาหลี
นี่ก็เหมือนญี่ปุ่นเหมือนเกาหลี
จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกผมว่าเขาอยากจะหน้าตาเหมือนคุณสายันดอกสะเดา
อ๋อที่อยู่กับอาจารย์เด๋อดอกสะเดา
เป็นไอดอลเขามาเลย นั่นแหละครับ
คุณอยากหน้าเหมือนสายันดอกสะเดา
ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่ไม่ใช่เดาไม่เชื่อ
เขาเริ่มอะไรเขาพูดอะไร
นี่ไง เขาบอกว่าคุณต้องฟังเขาถ้าคุณไม่ฟังเขาเขาจะไม่เชื่อ
เอองั้นให้ให้คุณสายันอธิบาย
ครับผม ครับผม
คุณอยากหน้าเหมือนใครครับ
หน้าเหมือนกันผมใส่ยันเหมือนกันคู่กันเลย
สายันดอกสะเดาหรือสายันสัญญา
พี่เป้าอ่ะ
เขาอยากเหมือนพี่เป้า
สัญญาสัญญา
แต่หมอไม่รู้ไปทำสายันดอกสะเดา
ถูกต้องครับคุณนุ้ยครับเพราะหมอคิดว่าเอ้ยคุณอยากจะเหมือนสายันดอกสะเดาหรือเปล่า แต่จริงๆเขาอยากจะเหมือนสายันสัญญา
แต่ดูเขามีความสุขกับหน้านี้
การพูดเนี่ยเวลาสายันสัญญาออกหน้าเวทีเนี่ยเขาจะพูดเหมือนเลยแกะแผ่นมาเลย
เขาพูดได้
ถูกต้องครับ
ตอนที่ความที่เขาอยากจะเหมือนสายันสัญญา
ใช่ฮะ
อ่ะสมมุติว่าเปิดตัวสายันณช่วงต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้มีเกียรติพบและสัมผัสกับสุดยอดลูกทุ่งไทยหวานใจตลอดกาลสายันสัญญาครับท่าน
ครับ ไหว้เลยไหว้เลยครับไหว้เลยไหว้เลย
เชิญนะครับ
ใส่คอสายันงี้
สวัสดีครับ ขอให้ขอใส่ยันพี่เป้า
ครับ
พี่เป้าตายแล้ว สองปีแล้ว ขอมันเกิด
สาธุ
ให้พี่ผมผมผมแต่ผมให้ผมตาย กูไม่รอด
เออ ให้ให้เขาพูดแบบสายันไม่ได้ให้เขา
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไอ้นะ
เขายังไม่เชื่อคุณใจเย็น
ไม่เชื่อผมยังยังไม่จบยังไม่จบ
อ่าโอเคครับให้จบก่อนนะ
เชิญครับเชิญครับ
เอาเรื่องเอาเรื่องเรื่องเอาเรื่องจริงอ่ะเอาเรื่อง
เอาเรื่องจริงถ้าสายันพูดเขาจะแบบกราบคารวะบรรดาแฟนเพลงท่านผู้มีเกียรติคุณคุณลองทำให้เขาดูเนี่ย
นี่ตัวอย่างดูนะ นี่อย่างนี้เลย กราบคารวะบรรดามิตรรักนักเพลงอันเป็นที่เคารพยิ่งของสายันสัญญาทุกท่านเลยครับ
อ่ารักสายันไม่ต้องมากครับ
รักสายันไม่ต้องมากรักน้อยๆแต่ขอให้นานๆอ่ะโอเค
เอาแค่ให้แค่พูดแค่นี้พอ รักสายันไม่ต้องมากครับท่านพูดตามฮะ รักสายัน
รักสายันครับ
ไม่ต้องมาก
กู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 ไม่บ้ามึงครับ
อีกทีฮะ
เขาพูดเกินหน่อย
ครับผม
รักสายัน พูดไง
รักกัน
รักสายัน
เราจะรักกัน
ไม่ต้องมาก
กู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 มาก
รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆ
กูไปนานน้อย กูไม่นาน
เท่านั้นก็พอใจแล้ว
พี่อยู่สองปีตายแล้วนานแล้ว
คุณเดินทางไปที่เกาหลีไปยังไงฮะ
ไป นั่งเครื่อง นั่งเครื่องบิน
นั่งเครื่องบินไป
นี่ฮะเขารู้เลยฮะ
ไป
ครับ
เครื่องบินสายอะไรสายอะไร
ไป เอเชีย
สายเอเชีย
ครับผมไปลงที่ไหนฮะ
ไป ไปนู่นไป วัด วัดหนึ่งกับไม่นอด
ไป
วัดคำชะโนด
อ๋อไปแวะคำชะโนด
ไป
ไหว้พระก่อน
วัดอ่าวัดอ่า ไปไม่หมดเลยอ่ะไปเยอะไปหมดแล้วก็
คือตะเวนไหว้พระทั้งหมด
ไปน้ำโขงนั่งแต่เคยไปอย่างเงี้ย
ข้ามไปน้ำโขง
ไปเลยกูเจอนี่กูอยู่ว่าน้ำอ่ะ เอาหลายน้ำ
อันนี้ไปเรือหรืออะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนึกคุณนึก
เออไม่ใช่ไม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 ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังนะ
ครับครับ
ไม่ใช่ผมเลย
ครับ
ไหลพันพันงูอ่ะงูงูงู
งู
งู
อ๋อคุณขี่งูไป
ไม่ได้ นาคีอ่ะ
อ๋อ
นาคีอ่ะเคยไหม
คุณคุยกับเขารู้เรื่องใช่ไหมฮะ
ผมเริ่มพอจะรู้เขาเขาจูนผมเข้าไป
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอให้มา
เห็นบอกว่า
ไอ้นี่นะ
ตอนนั้นก่อนที่เขาจะไปทำศัลยกรรมเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียนเก่งมาก
ถูกต้องฮะ
นะฮะได้เกรดสี่ได้ โอ้โหนี่เรียนถึงมหาวิทยาลัยที่จบมหาวิทยาลัยได้ ได้ได้เก็บมยมด้วย
เกียรตินิยม เดี๋ยวเกียรตินิยมฮะ
และตอนนี้การเรียนของเขาเนี่ยพัฒนาการเอากลับมาได้ไหม
เขาใจเอา
อ่า
วัน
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 วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ครับ
one two one two เวทเซตเวทเซต
คู่สอง
นี่ฮะ
นี่เป็นภาษาอะไรฮะ
ภาษาตุรกีฮะ
เขาเรียนภาษาตุรกีด้วยแสดงว่าบางส่วนนี่เขายังจำอะไรได้อยู่
ถูกต้องครับ ตอนนี้เขาจะเริ่มเรียนภาษาคนเท่านั้นเองตอนนี้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ธุรกิจอินเซีย
อ่า
คือเอเชีย
Can you speak you speak uh you speak
เอ่อ first check first check เอ่อ first I speak first check second second
นี่ฮะภาษาอังกฤษเขาเป๊ะเลยฮะ
ผมผม
เอาจะฟังเพลงอังกฤษมาเพลงเพลงฝรั่งเขาก็ร้องได้
First, first, was we first
<laughs>
เอาฟอร์ซิกเซฟไก่ฟองแมน
ผมสงสารเขาจริงๆเลยเนี่ยมัน
เห็นไหม
หมอหมอมึงใจร้ายมากเลยนะเนี่ย
ทำไม
มึงไปฉีดโดนเส้นอะไรมัน
หมอไม่เกี่ยว
เอางี้ผมท่องกอไก่ไปเขาตอบได้ไหมกอเอ๋ย
กอเอ่ยกอไก่
นี่ฮะเขาได้
ขอไข่
ขอเล้า
นี่ขอขวด
ขอขวด
ของ
ขอชิง
ของของชอชิง
ขอชิงอ่าแล้วชอชิงชอชิงตี
ครับผม
ตีเป้ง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 
เนี่ยเขาจะรู้
ขอระฆังดัง
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
งองู
งองู
พงู
อ่าออ่างตา
กัวหัง
ออ่างตา
แล้วหังอะไรอะตา
ตาอะไร ตาอะไรตาอะไร ตาโต
ตาโต
ออ่างตาโต
ตาโต
แล้วฮอนกฮูกอ่ะ
ตาโตหู
ฮอนกฮูกตา
หูตา
ตาอะไร
ตาเขียว
เขาจะรู้ฮะเขาต้องจะตาเขียว แต่สิ่งที่พูดได้ทุกอย่างทุกเรื่องคุยเขาได้ยกเว้นอยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรฮะ
เรื่องคุณแม่เขาฮะ
อ๋อถามแล้วเขาจะร้องไห้เหรอ
ไม่ได้ครับเขาเป็นคนที่รักแม่อย่าเพิ่งให้อธิบายก่อนให้อธิบายเขาก่อน
แม่ก็เลยแม่เสียแล้ว ตาย
ให้ผมอธิบายก่อน
ยังไม่จบผมนะ
นะ
มึงยังไม่จบ
ผมว่าหมอไม่ได้ทำให้เขาเป็นอย่างนี้นะ
ใครฮะ
มือมึงแหละฮะ กำลังจะดีๆมึงมาตีเส้นพริก
ตายก็อยู่
ถ้าไม่ตีเขาจะไม่หัวเราะอย่างนี้
มือแรงว่ะ
เอาคุณลองคุยกับเขาสิฮะ
ถ้าหากให้เขานึกถึงแม่เขาจะร้องเพลงค่าน้ำนม
ไอ้
และน้ำตาเขาจะไหลแบบ
นึกถึงแม่
คิดถึงแม่
แม่เสีย
แม่เสีย
เขามีพ่อไหม
พ่อแม่ไม่มี
เอ้ยพ่อแม่ไปไหนอยู่กับใคร
นี่
อยู่วัดเอ่อบางบัวทอง
อ่ะ บัวทองอยู่กับใคร
อยู่แม่มันเสียแล้ว
เห็นบอกว่าอยู่กับเข่งอะไร
ไม่ใช่เอ่อทางตายแล้วไง
ใครไปยิง
ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้
เขาไม่เกี่ยว
ไม่ได้ยิงใคร
แล้วใครยิงเสือดำ
ผิดเอง
คุณผิดเอง
ผิดเองผมไม่เกี่ยวผมผิดเอง
คุณไม่ห้ามเขา
ผมไม่ห้ามใคร
คุณนี่เก่งนะคุยกับเขารู้เรื่องเลยนะผมยังเริ่มงงนะฮะคุยยังคุยรู้เรื่อง
เอาคุณลงไปเขาตอบ
ไม่เข้าใจเอง
เขาว่า
เดี๋ยวให้คุณร้องเพลงเกี่ยวกับแม่
ครับ
ชื่อเพลงค่าน้ำนม
แล้วมันนมอะไรวะ
ร้องไห้ได้เลย นี่ไง
เขายังไม่รู้เลยน้ำหนมอะไรวะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงร้องไห้ได้เต็มที่เลยเต็มที่เพราะนึกถึงแม่
ญี่ปุ่น ไก่มีหวัง ก็แต่เอา
เราห่วงห่วงลูกแต่หลัง
ตี ตีช้า
เนี่ยคุณตีไวอ่ะคุณต้องตีช้าๆเนี่ยอ่ะลองได้ลองละ
คุณตีให้เขาดีกว่าให้เขาตีเองดีกว่าลองด้วย
เนี่ยตีช้าฟังนี่ฟังนี่
น้ำนมควรชวนให้ลูกฝันแต่เบื้องหลังเปรียบเพลงช้าเพลงช้า
อะไรตาย
มันอย่างนี้จะเบื้องหลังเปรียบดัง
มึงยืมมือแรงไหวแม่
ฟ้า เข้าใจไหมฮะ
เขาบอกมือคุณแรงไปหน่อยให้เขาร้องเองสิครับ
ไม่เรื่องเลย
คุณร้องคุณร้องผมจะตี
ไม่ตายเราอยู่อ่ะเราอยู่อ่ะเราอยู่อ่ะ
ไม่คุณอะร้องคุณร้อง
ถ้าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน
ร้อง
แต่เบื้องหลังเปรียบดังพื้นฟ้า
จุกกู
หนักกว่าจุกรู
เออ เปลี่ยนเนื้อ
เอาใหม่ใหม่
บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดดึงน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณ
หยด
หวานหวานหวาน
ดูคุณร้องอย่างเดียวเลยนะนะ
เออ
ไม่เขาไม่ร้องผมร้องไห้เลยเลย
ร้องมั่งคนร้องมั่ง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 ใจเย็นนะร้องนับหนึ่งสองสามแล้วร้องนะ
อ่า อ่าลอง
หนึ่ง
เรามองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วย
สองสาม
ไป
ก่อนพ่อแม่ คน ที่เตียน ก่อน ร้อง ไป
คุณร้องทำไมฮะ
ผมฟังไม่รู้เรื่องครับ
ปะโธ่ อุ้ยทำไมเขา
เราจะร้องเกก่อน
เอาเรามีร้องลิเกด้วย
อ่า
เขาไม่ยอมหยุดละ
เอาใหม่นะยังไม่จบ
เขานอนกี่โมงฮะเนี่ย
เขาจะนอนหกโมงเช้า
ถูกโมงเช้าตื่นกี่โมง
ตื่นเจ็ดโมงครับ
เฮ้ยนอนชั่วโมงเดียวเองเหรอ
ชั่วโมงเดียวพอครับผม
เอาเลยอ่ะ
แล้วที่เหลือเขาทำอะไรอ่ะ
นั่งหลับ
อ๋อเขาไม่ได้นอนถ้านอนนี่คือนอนแค่ชั่วโมงเดียวนอกนั้นนั่งหลับ
ครับผม ถูกต้องครับ นั่งหลับอย่างเดียวหลับตามอย่างแล้วแต่จะนอนไม่ได้
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผมครับผม
ไม่ใช่
โรเมะ
ฮะ
โรเม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราต้องเรียนร้องเพลงเราต้องร้องเพลง
อะไร
อ่ะ
อ่ะขอเชิญครับคุณต้องการ
เขาทำเสียงสัตว์อะไรได้ไหมฮะ
ทุกอย่างอันนี้เสียงสัตว์เนี่ยเขาเรียนแบบทุกอย่าง
จิ้งจกเสียงไงลองไงจิ้งจก
นี่
จิ้งจกเลยฮะ
ครับผม
แล้วตุ๊กแกฮะ
เออ
เฮ้ยตุ๊กแกได้
ได้ฮะ
จิ้งจก
จ๊ะแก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 ะ
อืม ไก่
กู
ไก่กินจิ้งจกตุ๊กแกเข้าไปแล้วเสือเสือ หมา เออหมาเสือเหมือนกันเลย
จะคล้ายกันมันจะขู่เหมือนกันฮะ
เออ
แมวเสียงแมว
แมว จับหูเขานี่เขาทำเสียงแมวเลยป่ะ
ได้เลยฮะ
เอาเราคุณลองดิ
อ่ะเราเสียงแมว อีกทีนะเสียงแมว
อ่า
เสียงแมวครับแมว เสียงแมวไง ไม่ต้องเสียงแมวอ่ะ
อะไร
จับนี่จับจับนี่นี่ดูด้วยดู
ยี่มือแรงว่ะ
เดี๋ยวดูดูดูเอา
ดู
พี่
คุณฮะ
มือแรงที่ผายว่ะผาย
เดี๋ยว
นั่นไงวะเนี่ย
เดี๋ยวผมจับให้เดี๋ยว
ดูดูดูเนี่ย
คุณสายันดูนะเนี่ย
ดูนะ
นี่ไงนี่ไง อ่ะคุณลองจับเขาคุณลองจับ
ช้า ยัง
ยัง ไม่ได้จับ
จับเลยจับได้
เอา
เอาไหมเดี๋ยว
จับได้
งี้งี้
ก็จะเดี๋ยว
โอเค อืม อืม
เดี๋ยวคน
อ่ามามามา
กูมั่ง ไม่ได้เสียงนะ
อ่า
เนื้อ
โอเค
อย่าเบานะ
เออ
อย่าเดินมึง
อ่าเดี๋ยวดูดู หน้าหน้าต้องเข้ากล้องเข้ากล้องหนึ่งสองสามแมว
กูไม่ได้ไง
ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นหมา
เอาเอาคุณแมวคุณแมว
อ่ะแมวแมว
แมว
อ่าหมา
หมา
ปัง
อ๋อแมว
แมว
อันนี้หมา
หมา
ปัง
ถ้าดึงพร้อมกันอ่ะ
พร้อมกันแมวกับหมา
อ่า
โอ้
เฮียมึงเฮียมือแดงกว่าที่หายว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปแต่งแรงไงวะเนี่ย
ก็แมวกับหมานี่ไง
เอาเราแรงทำไมอ่ะ
แรงตรงไหนอ่ะ
โอ้โหเฮียมึงเบาอ่ะ
ก็เนี่ยเบาเนี่ยมันจะบิดแรง
ใจเย็น คุณผู้ชมครับ
ครับผม
ต้องต้องต้องเห็นใจนะฮะคนแบบนี้ต้องเห็นใจเพราะว่าเขาก็ได้ก็เรียกว่าเขาพลาดไป
ฮะ ครับ
กับการที่ไปทำศัลยกรรมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่คิดว่าจะไปทำศัลยกรรมแล้วมันทำให้ผลดีขึ้นนะฮะแต่ถ้าหน้าคุณดีอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ครับ ครับถูกต้อง
ถ้าทำไปเนี่ยมันอาจจะเกิดการพลิกชีวิตคุณได้
เคยพาเขาไปหาหมอที่เกาหลีถามเขาว่าอยากหายไหมเนี่ยถามเขาดูได้เลย
เขาอยากหายไหม
อยากหายไหม
ยังไม่หาย
ไม่อยากหาย
ทำไมคุณอยากเป็นแบบนี้ล่ะฮะ
ชอบไหม
คือ
ชอบไหม
ไม่ใช่ดำดานสูง
มันอะไรนะ
เอาชัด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 นิดนึง
ดำดานสูง
ความดันสูงอ๋อจะไปฉีดยาอะไรอีกไม่ได้
ไม่ใช่โคกโคกโคกอยากกิน
ฮะ
โคกอยากกิน
โค้กอย่ากินถ้ากินแล้วจะเป็นเสียงแมว นี่เลย
อืม
ถ้าหากว่าไม่กินจะเป็นยัง
เตือนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับก็คิดจะทำศัลยกรรมก็ต้องคิดกันให้ดีแต่ถ้าคุณดีอยู่แล้วนะก็อย่าไปทำโดยเฉพาะจริงๆแล้วคุณผู้ชายเนี่ย
ครับผม แมวแมว
อ๋อแมวนะฮะ
ฝั่งนี้แมวครับ
ข้างนี้ข้างนี้แมวข้างนี้หมาโอเค
อ่าครับผม
คุณผู้ชมทางบ้านนะฮะใครที่คิดจะไปทำศัลยกรรมนะฮะผมว่าดูให้ดีก่อนแมวแมว
อย่าครับ
ไม่ใช่ไม่ชักแมวเบา
เออนี่
แมวเบานะครับ
เอาไหมเอ๊ะจ้า
นี่นี่
นี่ที่ถ่ายไม่ได้หกกูอีก
ใจ ผมจะปิดรายการแล้ว
โอเคโอเคครับผม
คุณผู้ชมครับ
พิธีการ เดี๋ยวเดี๋ยว
จง
พิธีการต่อครับ
เดี๋ยวเขาขอปิดรายการได้ไหมฮะ
เขาอยากเป็นพิธีกรเหรอ
เป็นกรรมกร
ถูกต้องเขาชอบมากฮะ
อ่าเราเชิญ
ปิดรายการเลยฮะ
ได้ได้ได้
ครับ
ไงนะครับเป็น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 การแล้วแล้วก็ จบข่าว
เอางี้งี้
แล้วก็
อ่านไดล็อกไปด้วยดีกว่านี่
เอออ่านอ่าน
ปิดปิดตามนี้เลยอ่านตามนี้เลย
ครับ
ห้า
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อย่าพูดพูดยังไม่จะจังเลย
เออได้ครับเอา
ปิดการ แล้วก็ปิดข่าวแล้วจบแล้วก็เป็นเหตุการณ์แล้วจบแล้วก็มีอะไรจบแล้วมีอะไรไม่ได้ไม่ได้ขึ้น
ท่านเตรียมรับทองหนึ่งบาทถ้ารู้ว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับผมด้านล่างนี้
ทองบาท ไม่ใช่ ทองบาทครับ
ฮะ
อันนี้มึงไม่เคยมึงไม่เป็น
ครับผม
ทองบาท สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
อุ้ยรู้ราคาทองด้วยอ่ะ
ครับผม
จริงๆ
ครับผม
ได้ทองหนึ่งบาทไม่พอได้แมวหนึ่งตัว
เอาเดี๋ยวผมจะปิดรายการแล้ว
ไปไกลไปไกลไหม
ครับผมคุณผู้ชมครับอยากจะให้ผู้
ไกลไหมครับ
บอกบอกก็ด้วยผมปิดรายการแล้ว
อ๋อ
ครับผม
ปิดรายการปิดรายการแล้วขอ
อยากจะให้ผมเชิญใครมาสัมภาษณ์ในรายการนะครับก็เขียนจดหมายหรือว่า เอส เอ็ม เอส ส่งมาทางรายการของเราก็ได้นะฮะคุณผู้ชมครับเรายินดีที่จะ
ครับผม
นำเสนอในสิ่งที่คุณผู้ชมได้ขอพวกเรามานะครับวันนี้เรานำคุณสายัณมาไม่ได้เอามาล้อเล่นนะฮะแต่จะเอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าคนเราเนี่ยเมื่อเดินทางพลาดไปแล้วเขาเขาพลาดไปกับการทำศัลยกรรมแล้วเจอเขาที่ไหนก็
ครับผม
อย่าไปแกล้งเขา
ให้โอกาสเขา
อย่าไปทำร้ายเขาเราต้องให้โอกาสกับคนที่ด้อยโอกาสอย่าให้โอกาสกับคนที่ฉวยโอกาส
ครับ ด้อยโอกาส ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เย้
นั่งลงนั่งลงเขามีความสุขเขามีความสุขครับผม
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel RightComedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ